สวัสดีครับพบกับรายการเก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเซ็ตนะครับวันที่ 5 เดือน 8 ปี 2025 ครับพบกับผมเรียวชิรกรนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์ Krungsri Securities ครับวันนี้นะครับ SET Index นะครับปรับเพิ่มขึ้น 17.56 จุดครับบวกไป 1.43% ปิดที่ระดับ 1,247 จุดครับมูลค่าการซื้อขายครับ 5.3 หมื่นล้านบาทโดยจำนวนหุ้นที่ปรับขึ้นครับมี 373 บริษัทหุ้นที่ปรับลงมี 113 บริษัทดัชนีที่ปรับขึ้นในทิศทางเดียวกับตลาดครับหุ้นต่างประเทศคาดหวังนะครับเฟดลดดอกเบี้ยเร็วหลังตัวเลขตลาดแรงงานสหรัฐอ่อนแอ sector ที่ปรับขึ้นครับคือ Finance ครับ MTC สวัสดิ์ติดล้อโรงไฟฟ้า B-Grim GPSC Gulf โรงพยาบาล PH BDMS BCH และสายการบินไทยครับส่วน sector ที่ปรับลงครับคือกลุ่มปิโตรครับและก็ Conmat นะครับ SCC IVL หุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้ครับกลุ่มแรกครับ MTC บวกไป 4.05% สวัสดิ์บวกไป 7.14% ติดล้อบวกไป 2.89% โดย outperform นะครับต่อเนื่องคาดจะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์โดยตรงจากดอกเบี้ยขาลง Rate Cut Cycle โดยเฉพาะเมืองไทยนะครับนักลงทุนเข้าดักเก็งกำไรก่อนที่กนง.จะประชุม 13 สิงหาคมนี้คาดลดดอกเบี้ยนโยบายเป็น 1.5% จาก 1.75% ช่วยลดต้นทุนเงินทุนให้กับผู้ประกอบการในกลุ่ม Finance ครับต่อมาครับ BH ครับบวกไป 8.68% BDMS บวกไปนะครับ 5.19% BCH บวกไป 3.6% โดยอุตสาหกรรมนะครับผ่านจุดต่ำสุดนานแล้วนะครับและกำลังเข้าสู่ High Season ของธุรกิจในไตรมาส 3 ซึ่งเป็นฤดูฝนครับราคาหุ้นยัง laggard หากเทียบกับตลาดรวมโดยเฉพาะ BDMS เทียบกับจุดต่ำสุดของ SET Index นะครับนับตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 2025 SET Index นะครับบวก 19% แต่ BDMS ปรับขึ้นเพียงแค่ 13% ครับต่อมาครับไทยนะครับบวกไป 14.29 นะครับเปอร์เซ็นต์บวกต่อนะครับแม้ราคาหุ้นจะปรับขึ้นเหนือราคาเป้าหมายของโบรกเกอร์นะครับนักลงทุนมองบวกให้ไทยนะครับเป็นหุ้น Big Cap ที่มี Market Cap แตะ 3 แสนล้านบาทติด 1 ใน 12 หุ้นที่ Market Cap สูงสุดของตลาดทำให้มีโอกาสนะครับปรับเข้าดัชนีต่างๆในระยะ 6-12 เดือนข้างหน้า อาทิ SET 50 SET 100 ดัชนี MSCI และ FTSE นะครับตามลำดับต่อมาครับ TU นะครับวันนี้บวกไป 7.83% โดยวันนี้นะครับมี Analyst Meeting นักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานของเรานะครับมีมุมมองบวกการถือหุ้นเพิ่มของกลุ่ม Mitsubishi นะครับจะเป็นบวกกับ TU นะครับเนื่องจากเป็นการเข้าลงทุนในฐานะ Strategic Partner ช่วยยกระดับความร่วมมือทางธุรกิจและเปิดตลาดใหม่ๆให้กับ TU รวมถึงได้ประโยชน์จาก Network Support นะครับและ Economic of Scale จากความร่วมมือระหว่างกันนะครับที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับสุดท้ายครับ SCC นะครับวันนี้ลบไป 0.49% ครับมีจิตวิทยาลบส่วนต่างผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีรายสัปดาห์ปรับลงล่าสุด HDPE ต่อนัฟทานะครับลดแตะระดับ322ดอลลาร์ต่อนะครับ1ตันลดลง 5.8% week on week ต่ำกว่าระดับ break even point ที่400ดอลลาร์ต่อตันครับสำหรับวันนี้เก่งหลังเกมส์สรุปประเด็นเซ็ตก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ